แต่เรื่องประสบการณ์จริงๆในชีวิตก็คือ ครั้งแรกเลยที่รู้จักกับพระเจ้าเนี่ย มีปัญหามากค่ะมีปัญหาชีวิตมีปัญหาครอบครัวมีปัญหาสารพัดจนถึงกับวันหนึ่ง มีน้องสาวเขาเดินทางมาจากกรุงเทพเขาก็มาเยี่ยมเยียนเรา ช่วงนั้นมีภาวะที่ครอบครัวที่ เป็นความเครียดมากอะเครียดจนแบบว่าเอาตัวเองไม่อยู่เหมือนจะเป็นโรคจิตเหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างนึงอยู่ดีๆมันเครียดแล้วมันมันมันสมองเนี่ยมันไม่รับอะไรอะ แล้วหงายท้องไปเลย แล้ววันนั้นเขาก็พาไปนอนที่โรงพยาบาล หมอก็ให้ยากลับมา แล้ววันนั้นพระเจ้าก็ นอนนอนอยู่ในโรงพยาบาลแหละแต่ไม่รู้หรอกว่าเป็นพระเจ้าหรือเป็นอะไรยังไม่รู้จักพระเจ้าไง พระเยซูมาเลยกลางคืนน่ะ มันมีคนร่างสีขาวๆเลื่อนมาเลื่อนมาอย่างนี้อุ้ยผีผีผี กลั <laughs> วผีผีมาแน่เลยผีแต่ที่ไหนได้พอหลังจากน้องประกาศเรื่องราวของพระเจ้าน้องรู้จักกับพระเจ้ามาน้องบอกว่าเธออยากหายป่วยไหม เธออยากหายดีไหม เธอทำเธอเธอ เชื่อพระเจ้าแล้วเธอจะได้หายดีอ้าวฉันจะทำยังไงล่ะฉันจะหายจากอาการแบบที่เป็นแบบเนี้ยเพราะฉันไปหาหมอหมอก็รักษาฉันไม่หายอ่ะฉันปวดอยู่เรื่อยเลยอ่ะแล้วฉันยืนอยู่ไม่ได้เลยฉันก็จะ ตายอยู่เรื่อยเลยอ่ะมันอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะเขาบอกว่าถ้าเธอเชื่อฉันจะอธิษฐานให้เธอตอนนี้เลยนะพอเขาเชื่อให้เขาเขาเชื่อพอบอกเชื่อรับเชื่อปุ๊บเขาก็อธิษฐานวางมือที่หัวเรา มันร้อนวูบลงมานี่เลยแต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช่ไหม พอเราเชื่อเลยเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่า ฉันจะกลับบ้านกรุงเทพละให้เธอไปหาโบสถ์ไปนะ อ่า โอ้ยจะไปโบสถ์ยังไงวะเนี่ยรู้จักก็ไม่รู้จักโบสถ์อะไรยังไงจะไปไหนอะไรเงี้ยเขาก็เลยพาไปโบสถ์พระกิตติคุณสมบูรณ์ที่จังหวัดอุตรดิตถ์อ่าเราก็เลยไป พอเราไปครั้งแรกเขาก็อะไรกันก็ไม่รู้ร้องเพลงยิ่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 งเสร็จปุ๊บก็นั่งร้องเพลงยิ่งยิ่งยิ่งเสร็จปุ๊บก็นั่งเฮ้ยมันอะไรวะเนี่ยอย่างเงี้ยนะคือเราแบบ <laughs> เราไม่เข้าใจอ่ะเราก็บอกว่าฟังแล้วปวดหัว ไม่รู้เรื่องอ่ะ อ่า พอพอนั่นเสร็จปุ๊บอ่าก็มีมีแหม่มเนาะเขาก็มีอยู่สองคนแหม่มอยู่ที่นั่นเขาก็ดูแลเราอย่างดี take care เราโน่นนี่นั่นเดี๋ยวสักพักอ่าเขาก็ดูแลเราไม่พอนะแล้วมันจะมีการไปหาที่บ้านใช่ไหมจะไปเยี่ยมเยียนที่บ้านโอ้ไม่เจอแล้วปีนออกหน้าต่างโน่น <laughs> หนีออกหน้าต่างอ่ะไม่อยู่ไม่รอแล้วบอกว่ามีแหม่มมาหาเธอนะเออมีคนเรียกหน้าบ้านบอกมีแค่แหม่มมาหาเธออ่าปิดประตูหน้าบ้านปุ๊บหนีออกหน้าต่างอ่าบอกให้ให้ลูกไปบอกเขานะว่าแม่ไม่อยู่แม่ไม่อยู่แม่ไม่อยู่ลูกยังเล็กอยู่เพชรแพทย์ยังอายุน้อยอยู่เท่าเซิร์ฟเนี่ยไปบอกนะแม่ไม่อยู่อย่างเงี้ยแม่ไปข้างนอกไปซื้อของอะไรเงี้ยหนีออกไปอยู่หลังบ้านไปแอบเขาอยู่เขาก็ยืนคุยกับลูกเราเล่นกับลูกเราอุ้ยทำไมไม่ไปสักทีแล้วเนี่ยรำคาญแล้วเนี่ยไม่ไปอะไรเงี้ยเนาะแต่สุดท้ายแล้ว เราก็อยู่ตรงนี้ไปสักพักหนึ่งเขาก็ตามตลอดตามตื้อตามตื้อสุดท้ายเราต้องไปโบสถ์กับเขา ไปด้วยความเกรงใจเหมือนที่พี่แหม่มบอกไปด้วยความเกรงใจอยากรู้ก็ไป แต่พอไปนานๆเข้าเสร็จปุ๊บ เราก็มีช่วงหนึ่งเราก็มีปัญหาขึ้นมาอีกมีเรื่องหลายๆอย่างแล้วเราก็ มีปัญหาครอบครัวกลับมาอีกแล้วมันก็แก้ไขไม่ได้อะไรสักอย่าง ก็ท้องลอล่า ท้องลอล่าก็ประมาณปีสี่สอง นะ ท้องลอล่าแล้วก็รับบัพติศมาในน้ำตอนนั้น เขามีสระอยู่ใต้อ่าอยู่ใต้ โบสถ์อ่ะอยู่ในโบสถ์อ่ะ แล้วก็อยู่ไปอยู่มา เกิดอะไรขึ้น ท้องลอล่าแล้วมีปัญหาพี่น้องคลอดลอล่าออกมาแค่โลเก้าขีด หมอบอกว่าเด็กคนนี้จะต้องตาย เขาไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้เพราะว่าหนึ่งน้ำหนักก็น้อย สองเขาเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ตัวผอม ยาวอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าเราเนี่ยมีสามีต่างชาติเป็น ลูกเป็นโรคอะไรเกี่ยวกับต่างชาติอะไรเงี้ยแต่เราบอกว่าเรามีสามีเป็นคนไทยเราก็บอกอย่างเงี้ยนะแต่ตัวเราอ่ะเป็นลูกครึ่งอะไรเงี้ยนะแต่แต่เขาเขาก็เลยเอ่อวินิจฉัยว่าโลล่าไม่สามารถอยู่ได้อะไรเงี้ยเขาก็ส่งเราไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพพอไปตรวจเช็คจุด เช็คหมดแล้วโลล่าเป็นโรคหัวใจ เป็นตาเป็นต้อกระจกหูไม่ได้ยิน ในสิ่งที่โลล่าเป็นอยู่สามอย่างในการที่เขาเป็นก็ร้องไห้กับพระเจ้าพระเจ้าลูกจะทำยังไงดี ตอนนั้นลูกก็ไม่รู้จักพระองค์ว่าพระองค์เป็นแบบไหนอะไรเงี้ยก็อธิษฐานกับพระเจ้าพออธิษฐานแล้วก็อธิษฐานไม่เป็นอ่ะแล้วจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยถามไหนบอกว่ามีพระเยซูแล้วมันจะไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยไหนบอกว่าพระเยซูจะรักษาหายแล้วอย่างพระกิตติคุณเขาก็มาหาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เข้าไปอธิษฐานกับเขานั่นแหละเขาก็พาเราอธิษฐานแล้วก็อธิษฐานอธิษฐาน จนวันหนึ่ง อธิษฐานเสร็จปุ๊บมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับแหม่มก็คือ ได้ย้ายออกจากโบสถ์พระกิตติคุณไปอยู่ที่โบสถ์เอ่อ ซี วี ซี นี่แห่งนิมิตเนาะ แล้วก็เราก็ไปอยู่ที่นั่นแล้วก็อธิษฐานอธิษฐานไปอธิษฐานมา พอนั่นเสร็จปุ๊บเราก็จะทำยังไงดีพระองค์ลูกก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่พระเจ้าก็มีแผนการดีสำหรับลอล่าตั้งแต่แรกที่เขาเกิดนะ พระเจ้าให้ลอล่าได้รักษาโรคหัวใจฟรีการรักษาโรคหัวใจนี่คือสามแสนบาท ที่ต้องจ่ายแต่เราไม่ได้จ่าย พระเจ้าจ่ายให้ผ่านสาธารณสุขของจังหวัดอุตรดิตถ์ อ่ะเป็นคนไข้ของพระพี่นาง อ่ะไปผ่าตัดหัวใจที่เชียงใหม่แล้วผ่าตัดต้อกระจกที่กรุงเทพทุกอย่างเป็นแผนการของพระเจ้าหมดแต่ตอนนั้นเราไม่รู้เราไม่รู้อะไรเลยเราไม่รู้อะไรเลยแล้วก็อ่าเชื่อเชื่อแล้วก็ไปไปไปเขาพาไปโบสถ์ก็ไปเขาพาอธิษฐานอะไรก็ทำแต่ตอนนั้นก็ไม่รู้ไงว่านี้เป็นเป็นคำตอบของพระเจ้าให้กับเรา เราไม่รู้ว่าเป็นคำตอบของพระเจ้าให้กับเรา แล้วก็มีแต่ความทุกข์อยู่กับครอบครัวเนี่ยบอกตรงๆเลยไม่เคยมีความสุขกับเขาเลยไม่ได้รับความรักไม่เคยได้รับอะไรสักอย่างยอมรับเลยว่า จะมีครอบครัวเพื่ออะไรอ่ะมันไม่มีสันติสุขเลย แต่สุดท้ายแล้ววันวันหนึ่งที่เราอยู่คริสตจักรแห่งนิมิต มีอาจารย์มาจากประเทศลาวอาจารย์สมบูรณ์ที่เขาเดินในพระวิญญาณเขาก็มาอธิษฐานเผื่อเขาก็มีการเผยมีการหัวเราะมีการอะไรเงี้ยเราก็ทำตามเขานั่นแหละทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วมีวันหนึ่งที่มาเจออาจารย์มอมที่อ่าที่จังหวัดตาก อาจารย์คนนั้นที่เขาเผยให้เนาะ กับเกี่ยวกับเรื่องของลอล่า ว่าลอล่านี่จะ ลอล่านั้นเขาอธิษฐานเผื่อวางมือแล้วให้ลอล่าพูดแล้วลอล่าพูดคำว่าเยซู เยซูคำเดียวคำว่าเยซูแล้วหลังจากนั้นเราก็ เดินกับพระเจ้าอย่างนี้แหละแต่สิ่งที่แหม่มทำก็คือ แหม่มไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหมือนที่พี่แหม่มบอกว่า ไม่รู้จะอธิษฐานกับพระเจ้ายังไงไม่รู้จะรับการแก้ไขในชีวิตเรายังไง พี่แหม่มอธิษฐานพระบิดาในสถิตในสวรรค์ขอเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแหม่มก็อธิษฐานเหมือนกันแต่อธิษฐานโดยการลุกขึ้นมาอธิษฐานตีสาม ตีสามของแหม่มเนี่ยแหม่มไม่ได้ลุกขึ้นมาอธิษฐานเนี่ย คุยธรรมดาปกตินี่แหละคุยเสร็จปุ๊บให้อ่านพระคำคุยเสร็จปุ๊บให้อ่านพระคำคุยเสร็จปุ๊บอ่านพระคำตอนนั้นอ่านแต่พระคำพระคัมภีร์จนเล่มมันเละไปหมดเลยอ่ะ อ่านจริงอยู่แต่ยังไม่เข้าใจความหมาย ยังไม่เข้าใจสิ่งที่พระเจ้าสำแดงกับเราตอนนั้น แต่ก็อ่านแล้วก็อธิษฐานอ่านแล้วก็อธิษฐาน แล้วมีช่วงใหม่ช่วงช่วงหนึ่งที่ของชีวิตก็คือเมื่อเรามุ่งมั่นที่จะเดินติดตามพระองค์เนี่ย พระองค์ก็ให้เราได้ได้ได้เห็นถึงการ ที่พระองค์ช่วยเราทุกสิ่งทุกอย่างเนาะและณปัจจุบันเนี้ยที่แหม่มได้เห็นความจริงของพระเจ้าก็คือการที่เรามุ่งที่จะเดินในทางของพระองค์แต่ตอนนั้นเราไม่รู้จักพระเจ้าแท้เราไม่รู้จักพระเจ้าจริงแต่เมื่อเรามายืนอยู่บนความจริงในความรักของพระเจ้าจริงๆเนี่ย ในการสำแดงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการสำแดงของพระเยซูเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจเราก็ไม่รู้พระคำอ่านก็ไม่รู้ แต่มีช่วงหนึ่งที่อาจารย์ รับเขาเข้ามาบอกว่าเราพูดกับพระเจ้าได้ เราฟังเสียงของพระเจ้าได้ เราสามารถที่จะสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าได้มากขึ้นอีกโอ้ยยายแหม่มก็บ้าระห่ำเลย ไม่ไม่ไม่อะไรทั้งนั้นอธิษฐานอธิษฐานรู้ไหมคนที่บ้านเขาว่าแหม่มว่าไง อีบ้า เขาบอกแหม่มไงอีบ้ามึงนี่บ้ามากเลย มึงที่บ้าอะไรนักหนากับพระเยซูมึงขนเสื้อผ้าหนีไปอยู่กับพระเยซูเลยไปกูก็ไม่เห็นโลล่าเป็นอะไรไม่เห็นเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตมึงเลย อ๋อแต่เราเห็นไง เขาไม่เห็นไงแต่เราเห็นแต่เราก็อ่าไม่เป็นไรเขาว่าเขาก็ไล่เราโน่นนี่นั่นเราก็หนีไปอยู่ตรงโน้นมั่งหนีไปอยู่ตรงนั้นสุดท้ายเราก็กลับมาอยู่บ้านอีกนั่นแหละแต่เราเราก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้ามีแผนการดีสำหรับเราและตอนนี้สิ่งที่แหม่มได้รับก็คือในความจริงและในพระสัญญาของพระเจ้ากำลังเกิดขึ้นกับแหม่ม ใน สองสาม ปีที่ผ่านมานี้ก็ยิ่งเห็นชัดมากขึ้นในในการที่เราเดินกับพระองค์แม้ว่าตอนแรกเราไม่รู้จักพระองค์แต่พระองค์รู้จักเราอ่าดีกว่าตัวเรารู้จักตัวเราเองอีกเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระเจ้าได้ทำผ่านชีวิตของแหม่มกับลอล่า การเลี้ยงดูของพระเจ้ากับแหม่มกับลอล่าเนี่ย พิเศษพี่น้อง พระเจ้าให้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งที่เราไม่รู้จักเขาเลยเขาเป็นฝรั่งนะมาจากประเทศอเมริกา รู้ไหมตั้งแต่ครั้งแรกที่เรารู้จักเขาเราแค่ไปทำงานให้เขาอ่ะเขาให้เราวันละห้าพันอ่ะ มีที่ไหนใครจะมาให้เราไปทำความสะอาดบ้านอย่างเดียวห้าห้าพันอ่ะ เพราะพระเจ้าเลี้ยงดูเราแล้วเงินที่รักษาน่ะพระเจ้าก็ทำผ่านเขาอ่ะ เพราะว่ามันจะต้องเที่ยวขึ้นกรุงเทพใช่ไหมค่ารถต้องไปรถตู้นอนใช่ไหมไปรถไฟรถนอนนะอ่าต้องไปอ่ะ แต่พระเจ้าจะเตรียมให้หมดเลยแล้วไปรักษาที่หัวใจที่เชียงใหม่เหมือนกันหมอบอกว่าคุณจะต้องจ่ายสามแสนบาทนะ แล้วจะไปเอาตรงไหนอ่ะงานก็ไม่มีทำอ่ะ แต่พระเจ้าจะเตรียมหมอหมอนะฝันนะเตรียมหมอไว้ให้ห้าคนแล้วเงินที่จ่ายสาธารณสุขจ่ายให้ทั้งค่าโรงแรมทั้งค่า ที่เป็นทำรักษาลูกโรคหัวใจของลูกได้ คือแผนงานของพระเจ้าและทุกวันนี้พระเจ้าก็เลี้ยงดูโลล่านะด้วยเงินจำนวนของเขาเขามีเงินเดือนเดือนละแปดร้อยบาทแต่พอกินของเขาอ่ะ อ่าแล้วแปดร้อยบาทมันใช่แค่แปดร้อยเฉยนะเขาเลี้ยงดู หลานๆที่บ้านได้ด้วยอ่านี่คือเขาเป็นพระพรให้กับเราและสิ่งที่แหม่มได้รับจากพระพรของพระเจ้าผ่านชีวิตของโลล่าคืออะไร แหม่มเป็นคนไม่ ไม่อยากรักใครแล้วเพราะเราขมขื่นใช่ไหมเราเจ็บ เรารักใครไม่ได้ มันไม่อยากรักแล้วมันมันมันรู้สึกว่า ทุกคนไม่เคยเข้าใจเราเลยอะไรเงี้ยเราอยากให้คนอื่นมาเข้าใจเราอะมารักเราอะไรเงี้ย เรารักใครไม่ได้แต่พระเจ้าสอนชีวิตของแหม่มผ่านลอล่า แหม่มต้องรักแหม่มต้องอดทนแหม่มต้องอดกั้นใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แหม่มจะต้องทำด้วยความรักให้กับลูก แล้วแผนงานของพระเจ้าก็สำเร็จในในในการที่พระองค์ทำให้กับเขานะแล้วลอล่าขอบคุณพระเจ้านะที่พระเจ้าให้เข้ามาเขาเป็นเด็กน่ารัก เขาไม่เคยดื้อกับแหม่มเลยแล้วเขา รักเราก่อนนอน เขานวดให้เราดูแลเราอย่างดีตอนที่แหม่มขาหัก ดูแลเราอาบน้ำให้เราหายาให้เรา นี่คือสิ่งที่เป็นพระพร ความรักของพระเจ้าที่ให้เขามา กับชีวิตของแหม่มเพราะว่าแหม่มไม่เคยได้รับความรัก แล้วแหม่มก็มีแต่ความทุกข์หาความสุขความยินดีไม่ได้เลย แต่ความสุขความยินดี มันผ่านเขาด้วย แล้วก็ผ่านพระองค์ที่ ให้ให้เรายัง ยังไม่มีเงื่อนไข แล้วเราไม่ต้องไปทำอะไรที่ว่า จะต้องตอบแทนพระองค์ แล้วมันเกิดสันติสุขขึ้นในวิญญาณของเราว่า ถ้าเรามีพระองค์อยู่ใกล้เราเนี่ย ความรักนี่แหละ ที่จะชาโลม วิญญาณของเราที่มันเจ็บปวดที่มันขมขื่น ให้เราอะ ได้รับสันติสุขที่แท้จริงนี่คือตลอดเวลาที่หลายปีที่ผ่านมาที่แหม่มได้รับเนาะแหม่มก็อยากขอบคุณพระเจ้าในว่าการที่เราได้มารู้จักพระเจ้ามันก็ไม่ได้เป็นเหตุบังเอิญ เหมือนที่พระเจ้าเรียกแต่ละคนมาไม่เหมือนกัน ส่วนแหม่มก็ไม่เหมือนกันกับคนอื่น เพราะชีวิตของเรามันมีแต่ความขม แต่พระเจ้าตอนนี้ ก็ยิ้มได้ โดยความขมนั้นได้ถูกพระเยซูเอาไปหมดแล้วที่กางเขน นะคะยิ้มได้ด้วยว่าใครไม่รักฉันฉันไม่สนใจหรอกแต่ฉันรักกับพระเยซูก็พอแล้ว <laughs> เพราะพระเยซูนะเป็นที่รักและเป็นที่ให้อภัยฉันอยู่เสมอแล้วแล้วรักของพระองค์อ่ะไม่เคยทำให้ฉันแบบเสียใจเลยอ่ะไม่มีความเสียใจในพระองค์เลยมีแต่ความสุขมีแต่สันติสุขแล้วแม้ว่าเราจะเดินไปกับพระองค์เราจะเจอปัญหาในทุกวันเนี้ยเราจะเจอเหมือนที่เราเคยเจอมานั่นแหละแต่ปัญหานั้นนะฉันไม่สน แต่ฉันสนอย่างเดียว พระองค์รักฉันอยู่ก็พอแล้วเนี่ยมันมีความสุขมากมายกว่าสิ่งอื่นใดในโลกนี้ไม่อยากได้แล้วอยากได้พระเยซูอย่างเดียวนะคะเพราะว่ามีพระเยซูเราก็มีทุกสิ่งเพราะทุกสิ่งอยู่ในพระองค์สมบูรณ์แล้วแต่เพียงแต่เราค้นหายังไม่เจอแต่ณวันนี้พี่น้องทุกคนที่มาในวันนี้ผมขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เป็นครอบครัวเดียวกันและขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เจอพระเยซูด้วยกันใช่ไหมคะนี่แหละคือความจริงของพระเจ้าวันนี้แหม่มก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าอีกเรื่องหนึ่งเนาะในชีวิตยาวนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ปีนี้ที่ผ่านมาหรือหลายๆปีที่ผ่านมา ที่พระเยซูอ่ะได้ทรงช่วยชีวิตของแหม่ม ได้เปลี่ยนชีวิตของแหม่มใหม่ และชีวิตเก่าของแหม่มก็ตายไปแล้วตอนนี้แหม่มได้รับชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ที่มีความรักของพระเยซูมีการให้อภัยมีการยกโทษมีการที่ได้รับการ ชำระบาปในชีวิตของเราทั้งความคิดท่าทีแรงจูงใจต่างๆที่แหม่มได้ถูกเปลี่ยนโดยพระองค์มันเป็นความรักที่ มันหาซื้อไม่ได้อะพี่น้องไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนมันไม่มีขายอะแต่มันมีอยู่ที่เดียวคือที่พระองค์เท่านั้นแล้วแหม่มจะขอกอดพระองค์ไว้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ใช่วันนี้แหม่มอาจจะพูดอย่างนี้บางคนก็บอกบอกว่าบางทีถ้าเรานี่เราก็ต้องคอยระมัดระวังชีวิตของเราด้วยที่เราจะกอดพระองค์ไว้นะคะพี่น้องเพราะว่าสิ่งรอบตัวของเราในโลกเนี้ย มันมีหนทางที่จะพาเราออกด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังได้หมดแต่ สิ่งเหล่านั้นมึงมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นเลยขอโทษนะพี่น้อง มาทางด้านหน้าด้านหลังก็จะเตะออกนอกโลกไปเลยแต่จะกอดพระเยซูไว้เท่าเท่านั้นนะคะ แล้ววันนี้ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าบอกว่า เมื่อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาเนาะแหม่มได้พูดคุยกับพระองค์แหม่มมีความสุขมากเลยแหม่มก็อดไม่ได้ที่อยากจะแบ่งปันเรื่องนี้เนาะแล้วแหม่มก็เขียนไว้ในสิ่งที่แหม่มคุยกับพระเจ้าบอกว่า ในเช้าวันนี้ฉันได้อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วได้ นึกถึงเรื่องของการบังเกิดของพระเยซูที่มาบังเกิดในโลกใบนี้ว่าพระเยซูเป็นอะไรในชีวิตของฉัน พระองค์คืออะไรในชีวิตของฉันอยากขอบคุณพระเจ้าที่ฉันได้รับพระเมตตาของพระองค์ที่มีให้ฉันและฉันได้รับการ มีความหวังที่พระองค์ได้ทรงทรงไถ่ฉันจากความบาปจากคำสาปแช่งจากความอสัตยธรรมทั้งสิ้นจากข้อกรรมเวรกรรมและได้รับชีวิตใหม่จากการที่พระเจ้าได้ทรงยอมสิ้นพระชนม์บนกางเขนเพื่อชีวิตที่ได้มอบให้ฉันด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไขและพระคุณที่ไม่มีที่สิ้นสุดให้ชีวิตใหม่ให้โอกาสการกลับใจจากบาปของฉันและฉันได้รับพระคุณอันประเสริฐและพระเจ้าดูแลชีวิตของฉันเปลี่ยนชีวิตฉันใหม่ฉันถูกสร้างใหม่ในการได้รับการปั้นแต่งจากพระองค์พระเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีเลิศเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์เกินกว่าที่ข้าพเจ้าจะเข้าใจได้ และข้าพเจ้าก็ได้รับมรดกจากพระคริสต์มรดกของพระองค์คือความรักที่พระองค์ทรงมอบให้ข้าพระองค์ เพราะเราไม่คู่ควรที่จะได้รับแต่พระเจ้าไม่ได้ตำหนิเราแต่ชีวิตที่เราได้มีพระองค์อยู่กับเรานั้นพระองค์ทรงให้เรานั้นได้มีความอดทนอดกลั้นใจและไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระองค์จะ ให้เรานั้นได้ ผ่าน ผ่านไม่ได้แต่พระกรุณาธิคุณของพระเจ้าได้มอบให้เรานั้นได้ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและได้เห็นถึงการเชื่อใจของพระเจ้าที่พระเจ้าอ่ะบอกว่าเราจริงๆเราไม่คู่ควรที่จะได้รับแต่ในทุกวันเวลาของลูกลูกได้รับประสบการณ์ได้รับการสอนจากพระวิญญาณได้รับการเรียนรู้จากพระวิญญาณได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระวิญญาณในทุกด้านและในชีวิตในตัวตนของตัวเราทำไม่ได้เลย และเมื่อเราถูกสร้างด้วยการนำทิศทางในชีวิตของพระวิญญาณนั้นทำให้ข้าพเจ้าเห็นพระคุณอันประเสริฐของพระองค์สิ่งที่ดีเลิศสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่ยิ่งใหญ่ ในความอ่อนแอในปัญหาในทุกสิ่งพระเจ้าทำให้ข้าพเจ้าได้รับชัยชนะและได้รับพระคุณอยู่เสมอข้าพเจ้าซาบซึ้งในชีวิตของข้าพเจ้าที่ได้ถูกสอนและได้มีความหวังในการที่พระองค์ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงและให้ชีวิตใหม่ให้ความจริงได้ดำเนินชีวิตด้วยชัยชนะและได้ชีวิตที่พระเจ้าได้มอบให้ในทุกวิถีทางที่พระองค์จะนำในทุกๆวันในทุกการจัดเตรียมของพระเจ้าคือความบริบูรณ์ที่มาจากพระองค์นี่เป็นมรดกที่ข้าพเจ้าได้รับ ข้าพเจ้าปรารถนาและก็สุดซึ้งที่สุดในความรักของพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ให้ชีวิตและลมหายใจตลอดเวลา และให้ข้าพระองค์ได้อยู่กับพระองค์อยู่เสมอและความรักของพระองค์นั้นเป็นแสงสว่างกระจ่างในชีวิตของฉันทุกลมหายใจของฉันฉันขอขอบคุณพระองค์ความรักที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของฉันและความรักประเสริฐที่สุด ยิ่งกว่าสิ่งใด คือผู้ ที่ให้ฉัน มีสันติสุข ทุกวันคืน ที่ชีวิตนี้ได้มอบ ให้กับพระองค์ พระองค์คือความจริง เป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตของฉัน ฉันไม่ปรารถนาสิ่งใดในโลกนี้ มีพระองค์ เท่านั้น ขอขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ อาเมน